โอ้ มาส่องเบิ่งบ่าวนิพนธ์กันนะ โอ้ ท่านได้เลิกงานอยู่เนาะ ป้าเถอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผม บ่าวเอทีมงานบ้านนาครับผม
พี่น้องทั้งสองฟังไทยลาวครับ
<laughs> โอ้ บ่าวนิพนธ์คนคำตะกาครับผม
เก็บสีครับเก็บสีมือจะได้มุ่งหลังคาครับ
โอ้เก็บสีเนาะ
ฝนไปแล้วฝนไปแล้วคำมามาอีก
โอ้ยจะมาเถอะ
มาทำมันเด้อ
<laughs> โอ้
อย่ามาทำคนเถอะติ
โอ้ยอย่าขึ้นน้ำเด้
ผู้ว่าแนวเหลือใจอหย่างครับเหลือใจ
เตือใจอันใด
ฝนตกอยู่นี่อยู่หันบ่ตกหัน
ป่ะ
อยู่วัดโน่นน่ะ
โอ้อัน คือกันได อยู่ทางบ้านบะไหม
เป็นตะเหลือใจแห้งครับห่างกันบ่ฮอดกิโลครับพี่น้องครับหันหน้าหันบ่ตกหันน่ะ
พญานาคอยู่บ้านบะกะว่าบ่ตกไหม
หน้าปังก็เจ้าอยากได้น้ำ ก็เจ้าได้ไปสูบน้ำใส่หน้า
โอ
ส่วนผมโอ้จนแดงยังเครื่องน้ำ
้
พักตับคนออกมาตับมันต่อกันเลย
เอ อ <laughs> โอ้เชื่อม
เป็นมายากล
แล้วมันแล้วเนาะป้าโถแปลมาตรฐาน
แล้วมันแล้วครับ ไม่ได้เสริมได้แข็งอะไรครับเนี่ย
แข็งอยู่บ่
ไม่ได้เสริมเลยครับ
โอ
เนี่ย้
แม่นบ่
แข็งเพราะว่าตัวนี้มันก็แข็งตัวนั้น้ก็แข็งตัวนี้ก็แข็งที่นี่มันทักกัน
โอ อันนี้ก็แข็งมันบ่ แข็งบ่นี่
แข็งนะครับยางมือครับ
โอ้แข็งอยู่เนาะ เออแม่นอีหลีเนาะ
เพราะว่ามันยึดกับตัวกลาง ตัวลิ้นตัวกลางตัวท้าย
โอ้คือเสียงเราคนเราคนกัน
โอ้ บ่ใส่ก็แข็งเนาะ
ครับ เนี่ยแข็งครับเนี่ย
รายการอยู่ซั่น คัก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 
สารกัน
โอ้
เตรียมไว้ครับเตรียมไว้ ผลมากกับพ่อย่านมาเนี่ยมาหลอด
มุงมืออื่นเนาะ
มุ่งมือครับ
เอาได้การเดี๋ยวมืออื่น
พูนอุปกรณ์มุ่งเขา
อุปกรณ์มาแล้วเนาะ
อุปกรณ์มาแล้วครับ
ป้าโถ
เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาซอยกันวะ
แม่น
<laughs> เอาจะ
มาซอยคือเก่า
เอาที่สะดวกเด้อติ้ดธุระกับว่าเป็นหยังแต่ว่าอีกกับว่าที่คน
โอ พุ่นน่ะ
จวด
พอแล้วติดก็มาได้คือเก่า
อ๋อครับขอบคุณเด้อ
โอ้ หลังคายาวอาดลาดเลย
ครับ
โอ้นี่สาวเดียวเลยเนาะ
ตาเดียวเลยครับ
โอ
ว่าที่เอาเศร้าเล้ยบ่อยบามื้ออื่น
คัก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 
กินข้าวเศร้าแล้วเนาะ
โอ้ยแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
ออกบ้านแล้ว
โอ้มีขอบมีหยังครบ ขอบเขาเพื่อมาให้อยู่ได้เนาะ
10 เมตรครับ
บอกเพิ่นอยู่ว่าเออเพื่อให้ในเด้อจัก10เซนเด้อซั่นเนาะ
มันต้องไปตัดเขาหุ้มบ่ครับ
ตัดหั่นแหละ
ตอนเลี้ยวอ่ะ
ตัด
โอ้
เพราะว่ามันต้องยาวเลยแผ่นนะ เพราะว่าเฮาสิได้เข้ามุม 45 งาม
คนนี้ละมา สอนงานพร้อมพอดีตัวนี้
ๆสิได้ อัปโหลดพร้อมแล้วมื้ออื่นนี่เนาะวิธีมุงเนาะ แต่สิมีเคล็ดลับดีเด็ดเด็ดเด็ดเด้
แม่นบ่
แล้วแต่เทคนิคว่ะ
มื้ออื่นแม่นแม่นแม่นเคล็ดลับที่ บ่มีไผใช้
ใส่ผู้เดียว
โอ้
ใช่
เปิดเผยที่เดียว
ในโลก
<laughs> แม่น
ในช่องวิโรจน์พาเพลินเท่านั้น
ไป มุงอยู่ไสกะเห็นแต่เขามุงจั่งซั้นหั้นนะ
โอ้
บัดนี้ อาการมันคืออั่น <coughs> บ่พอคาวบ่พอดนมันรั่ว
โอ้
มันรั่ว เดี๋ยว
ก็
ช่างโรจน์ช่าง
เลยคิดสูตรแก้ไขเอง
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็เลยได้ผล
ได้ผลเดะ
แล้วก็สิมาใส่อยู่บ้านบ่าวนิพนธ์
แม่น
ได้ให้ความรู้พี่น้องพ่อ
รับได้แม่นผู้ที่เบิ่งคลิปมื้ออื่นอย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่างโรจน์สิมีเคล็ดลับเทคนิคแนวใดติดตามมื้ออื่นเนาะ <coughs> เพราะว่า บ่รั่วแน่นอน
ครับ
เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดคือว่าบ่รั่วติ ช่างโรจน์ไปเฮ็ดอยู่ไสกะ
ท่านละมีผู้ใดว่าหัวอยู่
ไป แก้อยู่ไสกะมีแต่จั่งซี้อะนะ
โอ้
ไปแก้เดะบ่แม่นไปเฮ็ดเดะ
โอ้ไปแก้ที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้นะ
แม่น ที่ไหนมีรั่วเนี่ยที่นั่นมีโลด
อ๋อสโลแกน
<laughs> แม่น
ที่ไหนมีรั่วที่นั่นต้องมีโลด
แม่น แม่น
<laughs>
<laughs> แต่ว่าหม้องใดรั่วเนี่ยโอ้มักมักเดะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นงานที่ท้าทาย
โอ้
<laughs>
ไม่ว่า แก้ไขเนาะ
แม่นก็เลย <coughs> ได้ประสบการณ์ตรงนั้นมาใช้ครับ เอามาใช้อยู่
โอ้ผมก็ได้วีซ่าน้ำไหลอยู่นะ
เนาะ
ตั้งแต่เฮ็ดบ้านมานี่ผมได้วีซ่าน้ำไหลอีหลี
อื
ได้เทคนิคได้หยังมาน้ำไหลอยู่ครับ
ม ครับโอ
เพราะว่าเขาบ่เคยเฮ็ด
้ แม่นเนาะ
เขาก็ได้น้ำผู้เฮ็ดมาก่อน
อืมคือกันกับ
ถือว่าเป็นการเรียนที่ดี
คือกัน
มากเลยแหละได้ประสบการณ์
คือกันกับช่างโรจน์คือกันเด้ ช่างโรจน์ก็ได้ประสบการณ์ การทำคลิปนี่แหละ <laughs>
<laughs>
จากบ่าวเอแน่บ่าวนิพนธ์แน่
เพราะว่าต้องเฮ็ดตัวครับเพราะว่าเขา
<laughs>
เปิดหน้ากัน
มี
อืม
ความรู้เขามีสิ่งดีๆ
อืม
เขามีความรู้ด้านช่างสิ่งดีๆเขาก็เก็บไว้ปันพี่ปันน้องแชร์พี่น้องหาพี่น้องอยาก
แม่นเนาะ
เฮ็ดเองหาพี่น้องอยาก
อืม
บางที่ เขาบ่เฮ็ดถึงบ่เฮ็ดเองเขาก็
จ้างช่างก็ได้มีความรู้เนาะ
เขาจากสร้างเขาควบคุมได้เขารู้วิธีการเห็นไหมครับ
แม่นเนาะ แม่นแม่นแม่น
เขาก็รู้ว่าโอ้ยมันเฮ็ดซ้ำนี่ประมาณนี้ เฮ็ดประมาณนี้เฮ็ดแบบใด
แม่น
ที่บ่ได้ตกเป็นเหยื่อของช่างที่ เป็นช่างที่ไม่มี จริยธรรมก็มีนะครับทุกอาชีพก็มีนะ
แม่นเนาะแม่นเนาะ
ช่างวิชาชีพแบบมาเฮ็ดสุกเอาเผากินเนาะ
อืม
สุกเอาเผากินจรรยาบรรณด้านช่างบ่มี
แม่นเนาะ
แล้วก็ เฮ็ดให้เขาต้องเสียลูก พอเฮา มีความรู้ด้านช่างจักหน้อยสิเฮาก็สิบ่ตกเป็น
บ่ตกเป็นเหยื่อเนาะ
ครับบ่ตกเป็นเหยื่อหลายอย่างหนึงเฮาก็สามารถ
อืม
บางที่สร้างเพิ่นเฮ็ด เพิ่นประสบการณ์ยังบ่หลายเนาะบางที่
อื มแม่น
บาดนี้เฮาได้มาเบิ่งโอ้ช่างวิโรจน์ได้เฮ็ดไว้เด้ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว
บางช่างก็ฮ้อนวิชาเด้
ครับ
<laughs> อยากเอ็ดหั้นนะ
เฮ็ดให้พี่น้องลงไปแล้วหาพี่น้องได้มาเบิ่งโอ้เคยเบิ่งช่างโรจน์นะเพิ่นเคยแนะนำว่า
<laughs>
มันต้องแบบนี้แบบนี้มันคือบ่คือเพิ่นว่าจังซี่เฮาก็พอได้แย่งสร้างได้แม่นบ่ครับ
เออแม่นเด้อเนาะ แม่นแม่นแม่นโอ้ดีใจหลายเด้
ครับ
ช่างโลดดีใจดีใจเด้ได้มาบอกเทคนิคอิหยังต่างๆเนี่ยโอ้มื้ออื่นนี่
เป็นอันนี้จ้ะเมื่อก่อนนี่ เป็นธรรมดานะเมื่อก่อนอยู่ไสก็อย่าเพิ่นสิหวงวิชาจ้ะ
ครับ แม่นแม่นแม่น
แต่ยุคคู่มื้อนี่เป็นยุค้ที่
โอ ยเป็นยุค
ยุคเทคโนโลยี
แม่นแม่น
ยุคเทคโนโลยีแล้วก็เทคโนโลยีมันเฮ็ดให้เฮาได้แชร์วิชาแชร์ความรู้
แม่นแม่นแม่น
บัดนี้เป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่นะครับ
แม่นโอ้ย บ่หวงจักเทื่อแหล้วช่างโลดนี่บ่หวงจักเทื่อหวงไว้หยัง
นะครับ
<laughs> ตายไปก็เอาไปนำบ่ได้เนาะ
บุญกุศลล่ะเพราะว่า เขาให้วิชาให้เทคนิคผู้อื่นไปบัดนี้
<laughs> อืม ผู้อื่น
คู่มือนั้นเป็นยุคที่ ยุคเทคโนโลยีมีหยังดีๆก็ต้องอย่าเก็บไว้ผู้เดียว
แม่นครับ
ต้องแชร์ปันแบ่งปัน
อืม
หลายครับคู่มือนี่
แม่นเนาะ
ผมก็เริ่มมาจากเบิ่ง YouTube นี่แหละ
แม่นบ่
การเฮ็ดบ้านเนี่ย
โอ
นะ
้ โอ้เสียดาย
ครับ
เสียดายเสียดายช่องนั้นวิโรจน์พาเพลินยังบ่มีช่องเนาะ
ครับ แม่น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  บัดนี้ก็เลยว่าโอ้ช่างโลดมีความรู้ด้านช่างก็ต้อง
<laughs> โอ้
เฮ็ด เป็นข้อมูลเป็นแนวทางไว้ให้พี่น้อง
อืม แม่นเนาะ
บ่น้อยก็หลายผมเชื่อว่าได้ใช้ประโยชน์แน่นอน
ครับแม่นๆโอ้
ครับ
อันแฟนๆ FC บ่าวนิพนธ์เข้ามาหลายๆได้เมื่อวานนี่โอ้
ครับ
ถ้าเบิ่งอยู่เด้อช่างโลดถ้าเบิ่งอยู่เด้ออั่นมื้อมุงหลังคาอันนิพนธ์มามุงซอยนิพนธ์แหน่เด้อว่าซั่นโอ้ดีใจเด้เขาเจ้าแฟนๆ FC มา
ครับ พี่น้องก็เป็นห่วงพี่น้องก็ให้กำลังใจจ้ะ
<coughs> แม่น
แล้วพี่น้องมันก็โอ้ อยากให้ผู้มีประสบการณ์โอ้แปลงครับผมโยนลง
หึแม่นหยังล่ะ อืม
อยากให้มีผู้มีประสบการณ์ผู้ไปเฮ็ดมาก่อนนี่มาบอกมาสอนล่ะ
อืมได้เลยได้เลยครับด้วยความยินดีคือเก่า โอ้ภาพงามๆนิพนธ์มื้อนี้
ได้ครับ ครับ
บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศ
ถึง
โอ้ฟ้าหลังฝน
ถึง แม่นๆสดใสเนาะ
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอพุ่นน่ะ
เอ อเนาะ
ถึงพายุสิมาเฮ็ดให้กระจกผมแตกพุ่นน่ะเห็นไหมครับเพิ่นกระจกประตูแตกแน่ของเขาของเสียหายเนี่ยกะ
<laughs> โอ้เนาะ <laughs> เอ อ อืม
คิดซะว่าเทวดาเพิ่นมาพรมน้ำมนต์ให้
แม่นๆๆโอ
ฟ้าห้ลังฝนย่อมสดใสเสมอเพิ่นว่า
แม่นเนาะ โอ้ยบ่าวเอ๋คือบ่ได้ยินเสียงเนาะ
คือว่า
เลิกงานแล้วบ่ <laughs> กำลังเฮ่ง
กำลังรวบรับขั้นตอนให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่
เอ้
ขั้นตอนครับพี่น้องครับ
ยเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวไว้เอาเสียงจิบม้วนฝากพี่ตอนน้องครับ
นั่นเอ้ย
นายบอกเอ๋รวบรัดปุ๊บเสร็จแล้วท่าสีเฮาเนี่ย เดี๋ยวแต่เวลาเฮ็ดงานเพิ่นก็เฝ้าเฮ็ดจ้ะ
โอ้ยำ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 ไปเนาะ
เอาเวลาว่างๆดีๆจังได้ถ่ายคลิปพี่น้อง
โอ้จะบ่ฮอดแปรเพิ่นตัวนี้โอ้ใจฮ้อนขามไปทั้งพุ่นล่ะ เดี๋ยวเสื้อละแถวเสื้อละแถว
ใจเย็นใจอยู่
โอ้คักๆโอ้เหล็กเฮาก็
มาแล้วอยู่มื้อเนี่ย
พอดีเนาะเหล็กขาวเฮาเนาะ
ครับ ก็ดีครับ
โอ้พุ่นน่ะมีเหลือพร้อม
มาแล้วอยู่เหรอ
ซื้อมาเพื่อไว้เส้นหนึ่ง
ได้การเลย
เอ้ยลูกพี่ เอาอันนี้นั่นน่ะนี่ แจบนกำแพงอ่ะเล็กเส้นน่ะ ที่แต้มไว้น่ะหนวดกุ้งน่ะ
เมื่อวานนี่ FC เพิ่นว่าเอ้า อันบ้านท่านในมุงหลังคาเพิ่นคือสาบก่อนว่าซั่น
อ๋อ
โอ้ช่างเพิ่นฟ้าวซั่นดอกครับ <laughs>
<laughs>
เพราะว่าโครงหลังคาบอกก่อนเด้อพี่น้องโครงหลังคาเนี่ยสร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะ
ครับ
ว่านิพนธ์กับบ่าวอีเจ้าของบ้านเฮ็ดเองนะ
แมน
สร้างเพิ่นก็มี
คือจริงๆเราบ่ต้องทากันก็ได้
แม่น
ว่าแต่เฮา
<coughs> อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปก่อนเนาะ
ใส่อันนี้ให้เพิ่นครับ
ครับ
เพิ่นมาใส่ข้อให้เพิ่น
ครับ
เพื่อก่อปูนมารับทั้งเทิงนี่
แม่นครับ
ว่าแต่ตัวนั้นแล้ว
แม่นแม่นเนาะ
ที่นั่นก็บ่ต้องทากันครับต่างคนต่างเฮ็ด
เพิ่นก็ก่อมาได้เนาะ
ทีนี้คันสิว่าต่างคนต่างเฮ็ดก็บ่ได้ ถ้าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทางใต้ผมมาเชื่อมก็บ่ได้
แม่นแม่นเนาะ
ขี้เหล็กก็ตกใส่หัวเพิ่น กะมันก็เฮ็ดขึ้นมาพร้อมกัน จริงๆแล้วก็ต้องหลังคาเฮ็ดแล้วก่อนอยู่ดอกครับ
เนาะ
แต่ว่า หลังคามัน
มันบ่แล้วเนาะ
บ่แล้ว
มื้อนั้น
บาดนี้สร้างเพิ่นก็
กะว่าสิแล้วได้มื้อนั้นเนาะแต่มันผิดพลาดตรงที่ว่า
ครับ
คิวนัดส่งหลังคาบ่พร้อมเนาะมื้อนั้นเนาะ
ครับ แม่นครับแม่น
คันคิวนัดพร้อมก็สิโอ้สิได้มุง
เพิ่งมามื้อนี้บ่าย 3 โมงครับมื้อนี้
ก่อนอยู่ดอกบ่าย 3เนาะเพิ่นมาส่งเนาะ
เพิ่งมา บ่าย 3 โมงเพิ่นมาส่งครับ
ป๊าดโธ่ เป็นไดหนาคักบ่ตรวจสอบแล้วแม่นบ่ <coughs> ได้การเนาะ
โอ้ได้การอยู่ เหยียบสบาย
โอ
ย่างมุ่ง้ได้สบายครับ
โอ้นั่นแหละโอ้ยเบอร์ 4.0 เนาะ
โอ
คัก้กันแล้ว หลายปานใดหั่นราคาเพิ่น
12,000
โอ้
2,000เท่าไหร่ไร
524 บาท
ฮะ
12,524 บาท
โอ้ 12,500 เนาะ
12,524ครับ
ยังมี24ห้อยท้ายอยู่เนาะ
ครับเพิ่นบ่แถมเพิ่นบ่ลดให้
เอาก็ได้เกียร์เนาะ
คือว่าลดหลายกับไรเพิ่นก็บ่ยัง
ส่งไลน์ไปเขาขอที่อยู่เขาขออันนั้นเด้
ครับ
ก็เลยบอกเขาอันคือจังนิพนธ์บอกนั่นแหละ
ครับ
ปักหมุดมาเลยโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ว่าซั่น
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะเพิ่นว่า
แล้วเอไป
โอ้แสดงว่าเขาหูเด้เนาะ
ครับ
แสดงว่าปักหมุดนี่ก็เข้ามาถึกเลยเนาะ
ครับ
โอ้ โอ้สิได้ศึกษานำนิพนธ์อยู่เรื่องปักหมุด Google นี่
เดี๋ยวขอสีกันนะครับเด้อ
สมมติว่าช่างโลดอยากปักหมุดเด้ซั่นได้คือกันบ่
ได้ครับได้
โคกหนองนาช่างโลดว่าจังซี่
ได้ครับได้ครับ
ได้คือกันบ่
เดี๋ยว
โอ้สอนแหน่เด้อสอนแหน่เด้อ <laughs> บ่แม่นหยังดอกอันเพื่อ
ออกสีเลย
อยากผู้อันอยากเช็คออกเช็คอินแหน่ซั่นดอก
โอ้
<laughs> <laughs> โอ
ปักหมุด้ได้เลยครับปักหมุดได้เลยนะ
คัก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 
บ้านบ่าวเอก
เอาเฮ็ดไปน้ำเนาะคุยกันไปน้ำเนาะ
บ้านบ่าวเอกสมมติไปว่าดอนพิลาอยู่อำเภอกุดจับดิ
แมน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  อืม ครับ
คุณแล้วพาไปตกมันผืนแล้ว
แม่นบ่เอา
มันบ้านน้อยมันบ่มี GPS บ่วะ
โอ้แม่นบ่
<laughs> ตะกี้
เอา ตกอำเภอบ้านผือเลยแม่นบ่
ตะกี้ครูสิมาเยี่ยมเนาะ ครูบ่เคยมาเที่ยปักดอนพิลายังไปตกมันผือ
อืม
บ่แม่นนะบ่แม่นนะ วิธีการมันถ้าเขาไป search นี่คือคนปักไว้
ตะกี้
แม่นบ่
แม่น
เขาต้องไปปักว่าเขาอยู่ไสแล้วเขาไปปักเลย
โอ
อันนี้แสดงว่าเราพิมพ์หา
้ อื
search หา
ม
บ่ได้ว่ามุด
เขาปักแล้วก็ให้ข้อมูลไว้ใน Google นะ
อ
แม่นื
ม
อันนี้ว่าบ่ได้ปักนะบ่มีพิกัดแม่เพิ่น search หาเอาไหม
ครับ โอ
บ้านดอน้พิลาจังซี้นะ
ครับ
ไปตกอำเภอผือเนาะ
สมมติว่า ช่างโลดอยากปักนี่ก็
เราก็ต้องไปอยู่สถานที่นั่นๆบ่แม่นบ่ตอนที่เรา
ต้องหาเข็มหมุดไว้เลยแม่นบ่
แม่นแม่น
สร้างเพจอะสร้างสถานที่
หา ซื้อสถานที่สร้างไว้ก่อนแม่นบ่
เราต้องไปอยู่หม้องที่เราอยู่
บ่แม่น
อืม
ที่เรา
ว่า
ปัก
ไป ปักบ้านตั้งโลดอยู่ริมแม่น้ำโขงบ่ได้ในตัวพี่น้องไปมันไปบ่ได้
แม่นบ่ โอ้ เราต้องมีที่อยู่ที่ชัดเจนเนาะ
ครับสมมติว่าอยู่นี่ปุ๊บขึ้นปักหมุดเลยปักหมุดปุ๊บ
อืม
ใส่ข้อมูลเข้าไปว่า ตรงนี้ชื่ออะไรสถานที่
อืม
ชื่ออะไรดาวเทียมมันจะบอกเองว่า
ครับ
อยู่พิกัดที่เท่าไหร่
อื ม
x y เท่าไหร่เขาจะหู้เลย
โอ้
ครับ
โอ
ถ้าแม่นยิ่งปืนใหญ่กับตกลงหลังคาเคลื่อนพอดีเลยเพราะว่าเขารู้พิกัด
้ <laughs> ฮ้ยแม่นบ่
ครับ
โอ้ <laughs> โอ้
อันนี้คือแบบ เป็นว่าศัพท์ทางทหาร
อื
ตำบลกระสุนตกคือทหาร
ม
เวลาเขายิงปืนใหญ่ละ
อื
เขาก็จะอยากได้พิกัดข้าศึกที่แน่ชัดเจนนั่นแหละ
ม ครับโอ
ถ้ารู้พิกัดที่แน่เจนชัดเจนเนี่ยยิ่งบ่มีพลาด
้ โอ
นั่งอ้ยู่กินเขาอยู่นี่เรียบร้อยเลย
โอ้โอ้ ตูมเลยแม่นบ่
ครับ
<laughs> โอ้
คู่มือเนี่ย มันดาวเทียมมันหลายนะครับ
อืมดาวเทียม
มันก็เลยเป็นยุคข้อมูลข่าวสารยุคข้อมูล
อืม
GPS
ยุค
เทคโนโลยีมันทันสมัยแล้ว
อืมแม่นแม่นแม่นเนาะโอ้
สมัยนี้ เทคโนโลยีมันทันสมัยครับ
มี หลายเรื่องหลายราวหลายอย่างหลายนั่น
สามารถย่างเบิ่งซอยเฮือนคนก็ได้จ้ะ
เออ
พี่น้องผมก็หลายคนอยู่เพิ่นเบิ่งหลังคาบ้านเมียผมไง
บ้า
เบิ่งหลังคาบ้านน้องปินหลังคานี่บ่เฮือนน้องปิน ทั้งๆที่เพิ่นบ่เคยไปดอก
อืม เพิ่นเบิ่งอยู่อั่นเมืองลาวนี่พุ่นบ่หรือเบิ่งอยู่พี่
แต่เพิ่นก็เบิ่งดาวเทียมอ่ะ
<coughs> เพิ่นเบิ่งอยู่พี่บ่
ครับเบิ่งอยู่ไสก็ได้ในโลกนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตครับ
แม่นบ่
ใส่ดาวเทียมเบิ่งเอา
สมมุติว่าจั่งซี้เดะซั้น ช่างโลดอยู่โคกหนองนาช่างโลดพุ่น
เบิ่งได้ครับเบิ่งได้
โอ้อยากเบิ่งโอ้นิพนธ์พากัน <coughs> เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้เบิ่งได้แม่นบ่
มันดูภาพปัจจุบันไม่ได้นะครับ
โอ้ บ่ขนาดนั้นครับบ่แม่นเบิ่ง
บ่
มันจะเป็น
ภาพปัจจุบันนะครับ
อัปเดตไว้สมมติ3 ปีเพิ่นยังเปลี่ยนเทื่อนึง
โอ
จังซี้ครับ
้
แผนที่รู้สึกว่าเฮ็ดตอนสุดท้ายปี2020มั้ง
อืม
2020เป็นละหมู่ผมไปเฮ็ดงานอยู่อัปเดตเส้นทาง
โอ โอ้เป็นภาพเก่าที่อันนั้นไว้ว่าเถาะ
สมมุติมันเก่าเขาก็
ครับ
โอ้
3 ปีสิเปลี่ยนเทื่อนึงซี้นะ
โอ้สิแบบเบิ่งคือ stream สดนี่บ่ได้ว่าเถาะ
บ่ได้แล้ว
บ่ได้ครับบ่ได้โอ้คันจังซั่นนี่
ไปเบิ่งผู้สาวอั่นเล่นน้ำ
แม่นบ่
ครับจังสั้นนี่มันเป็นการละเมิดนะครับละเมิดสิทธิ์คนอื่นนะบาดนี่
โอ้ แม่นวะโอ
บาดนี่ผิดกฎห้มายด้วยการละเมิดสิทธิ์บาดนี่ครับ
เป็นจังซั่นเนาะ
มันใส่บ่ได้อันนั้นคือเท้คโนโลยีชั้นสูงของทางการทหารมันใส่นะครับ
โอ เขา โอ้เขาเลยกันตัวนี้ไว้เนาะ
สำนักงานข่าวกรองสันก็จะใส่จังสีนะครับแต่เราน่ะใช้ไม่ได้หรอก
โอ้ ดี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 เนาะ
แต่ถ้ามันกันละเมิดนะครับเข้าไปโอ้คันเบิ้งได้มันก็จอบเบิ้งกันอาบน้ำเรื่อยนะ
แมนแมน เนาะ
ขออนุญาตเด้อครับ
จอบ จอบเบิ่งโอ้น้องอีฟอยู่ทางอันบ้านก็สิเบิ่งบ่าวเอ๋ละติโอ้บ่าวเอ๋เฮ็ดหยังเนาะพาผู้สาวไปไสเนาะมื้อนี้ละติ
บ่มีเที่ยดอก บ่เคยนะ ขออนุญาตไปท่าน
โอ้โอ้มังนี่บ่
ได้ครับ
โอ้เอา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 
เมากลางเมากลางเมากลางมันต้องพี่ก็ได้มันรวดมันต้องพี่ก็ได้นี่
โอ้ เอาเอาโอ้
บ่เคยมีประ
โอ้ภาพงามงามเด้ตอนนี้แหม
ครับ บ่เคยมีประวัติดอกบ่าวเอ็นน่ะ
แม่นบ่
บรรยากาศ
อีหลี
เอ
ดีพร้อมจ้ะมื่อนี้
ประวัติสินอกใจผู้สาวนี่หาสืบโลดไม่เคยมีเลยสักครั้ง
อ ไม่เคยมีเลยแม่นบ่
เขาสืบเบิ่งไหมครับบ่พ้อดอก
อื ม
เพราะว่า เที่ยงดีมันคืออะไร
<laughs>
คือว่าบ่พอ
<laughs>
เสียงสนนี้
โอ้นัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นหยังคือบ่พ้อติ เราไม่เคยสร้างประวัติให้เขาจับได้ไง
โอ
มันก็เลยบ่พ้อ
้ โอ
เฮ้ยมันสงสัยเลยเราไม่เคยสร้างประวัติให้เขาจับได้แสดงว่ามี
้
<laughs> ไม่
ใช่ไหม เราไม่เคยมีประวัติอย่างนั้นต้องใส่คำให้ถูก
เออเคยมีประวัติอย่างนั้น
เออคักคัก
ต้องใส่คำให้ถูกดิ
นั่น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 อย่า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 
เราไม่เคยสร้างประวัติอย่างนั้นนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เราต้องใช้คำ เห็นไหม ผมไม่เคยมีประวัติจังสั้นหรอกครับนะ
เคยมีประวัติสั้นเด้
ว่าเราไม่เคยสร้างประวัติให้เขาจับได้เนาะ
แสดงว่าเคยสั่งแต่เขาจับไม่ได้ติ
ได้ไม่ได้
คักคัก
ภาษาไทยนี่มันดิ้นได้เด้มันความหมายมันเปลี่ยนเด้
แมนแมนแมนภาษาไทยเนี่ย
เอา ขอบคุณหลาย ๆ ครับพี่น้องครับสุดท้าย
โอ้บอกโน่หัวมันในมือแรกนะครับสร้างรวดมาผ้าเพื่อนเลยจ้ะ
แมน <laughs> สุดท้ายนี่ขอบคุณพี่น้อง FC คือเก้าครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม
ครับ
โอ้จังใดกะมืออื่น
ครับขอบคุณพี่น้อง
มุ่งอย่าลืมติดตามช่างโหลดด้วยครับเด้อช่างโหลดสิมามุ่งบ้านซอยนิพนธ์เด้อครับผม
ครับ
คลิปนี้หวัดดีครับ ขอบคุณครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขันหวัดดีช่วงท้ายแบบบ่าวเอเพิ่นสิว่า อิหยังก่อนฮึ
อย่าใช้มือเดียวสิ
เอ้า
ไม่ใช่ประเพณีไทย
<laughs> มา มา
บ่จะไกลจากหน้าเวลามาอะไรเนี่ยนะโอ้ย
มา เออ
บ้านเพื่อนที่บ้านอย่าใช้มือเดียวสิ
บ่าวบ่าวเออิหยังก่อนวะ
อีกมือหนึ่งจับกล้องอยู่ครับ
เออ
เออพี่คิดว่าในไปเนาะ
อันว่า
บ่อย่าไก่เวลา
บ่
ว่าไหนมาทุกคน
อิหยังก่อน
บ่จะไกลจากหน้าเวลามาอะไรเนี่ย
เมาดิบ่เนี่ย
โอ้
ให้ว่าให้บ่
บ่อัน
บ่อยากไก่จากนาเวลาหังมาไล
ครับ
บ่อยากใจจากเก่า
<laughs> สั่นตัวกันบ่ได้
โอ้สอง
กันบ่ได้ตั้งหลักเนาะอันอีหยังก่อ
อะไรครับ
สุขีสุขขังหมากสตัง้อีหยังก่อเฮ้
โอ สุขีสุขขังหมากกะตังไม่ใส่
เอ้อ
ลำลำรวยๆเบิร์ดสุปูสุขคนเด้อ
เอา เอ้ยสวัสดีครับ